เดอะสตาร์5อีกครั้งหนึ่งครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โห เดี๋ยวมาคุยกันหน่อยนิดนึงดีกว่าครับ
ครับครับ อ๋อผมเข้าใจแล้วคำว่าฝนตกพี่
นะฮะ แล้วไงอ๋อพี่หนีน้ำมา
อ่า มีน้ำมาใช่ไหมพี่
ใช่นะฮะ
โอเคครับ
รีบด้วยนะฮะนะครับอ้าวขอเสียงกรี๊ดให้กับเดอะสตาร์5อีกครั้งหนึงครับ โอ้โห ขอเสียงให้ฟลุ๊กด้วย ติวครับ แล้วก็สิงโตครับ เมื่อกี้นี้ก็ Happy Birthday ไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Future Park รู้สึกปีที่แล้วก็ได้มากันเดอะสตาร์ 5นะครับ
ได้ครับผมออกจากบ้านก็มาที่นี่นะครับ
ครับ ปีหน้าจะมาอีกไหมครับ
มาครับมา
มานะฮะ
มา
มานะมาไหมมาไหม มานะครับ เดี๋ยวให้ฝากผลงานหน่อยดีกว่าครับเริ่มจากฟลุ๊กก่อนก็ได้ครับ
ครับก็เอาเป็นว่าฝากผลงานของพวกเรา The Star ทุกคนทุกรุ่นแล้วกันนะฮะแล้วก็สิ้นปีนี้นะฮะเดือนพฤศจิกายนแล้วนะฮะก็จะรับสมัคร The Star 7แล้วด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับ
ครับ นะฮะ ริวก็ได้ครับ
ครับผมนะฮะตอนนี้ก็ มีซิงเกิลใหม่ออกมานะครับผมชื่อเพลงว่าวิธีเลิกวิธีลืมนะครับผมดอกจัน1230132นะครับผมแล้วตอนนี้เนี่ยสามารถหาซื้อได้ทุกแผงซีดีทั่วประเทศแล้วนะฮะตอนนี้นะฮะจับจ่ายใช้สอยกันได้เต็มที่เลยนะครับ
ครับ คล่องมากๆคล่องมากๆแฟนคลับว่าไง
เยี่ยมจริง
เยี่ยมจริงอ้าวสิงโตอย่าไปยอมแพ้ครับ
ครับโอเคครับตอนนี้ก็มีเพลงครับเป็นซิงเกิลชื่อเพลงล่าสุดนะครับมาจากไหนก็รักเธอนะครับเป็นเพลงประกอบละครแล้วก็
ครับ
นะครับแล้วก็มีซิงเกิลใหม่ที่กำลังจะปล่อยมาครับชื่อเพลงว่าเสียงของคนเจ็บนะฮะกับอัลบั้ม
ครับ
เดี๋ยวพูดไม่จบสักที
โอ้กรีดทุกอย่างกรีดทุกอย่างจริง
โอเค กับอัลบั้ม The Eight นะครับซึ่งจะมี
ครับ
The Star 5 จะมีพี่แกรนด้วยนะครับแล้วก็จะมีพี่ๆ
นะครับ
The Star 6 ด้วยแล้วก็มีศิลปินใหม่ด้วยนะครับยังไงก็อยากฝากทุกคนติดตามด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็เร็วๆนี้นะครับคอนเสิร์ตวันที่ 30 31 นะครับผมคอนเสิร์ต Boy Story นะครับก็จะมีพี่ๆ The Star แล้วก็พี่ๆศิลปิน Exact อีกหลายท่านมากๆครับก็อยากให้ทุกคนตอนนี้เปิดจองบัตรแล้วนะครับผมก็อยากให้ถ้าใครสนใจก็อย่าลืมไปจองบัตรได้ครับผมขอบคุณครับ
ครับใช่ครับ ใช่แล้ว ครับผมไทยทิคเก็ตเมเจอร์นะครับอย่าลืม
อ่ะ
ขอบคุณครับ
ขอเสียงกรี๊ดครั้งนึงให้กับเดอะสตาร์5ครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณฟลุ๊กครับขอบคุณดิวขอบคุณสิงโตด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะขอบคุณแฟนคลับทุกคนด้วยนะครับปรบมือให้ตัวเองหน่อยโอ้โห